อ่ะมาดู ทางร้านเมืองตะลุงผักสดนะครับผม ในช่วงเย็นๆนะครับวันที่
4 กับ 3 5 9 9
วันที่ 27 เดือนมีนา 2568 นะครับที่ร้านเมืองตะลุงผักสดในช่วงเย็นๆนะครับ ในช่วงเวลาที่ รถ ผักกำลังวิ่งเข้านะครับ ตอนนี้เราให้ดู ในสวนด้านบนของบนร้านที่ให้ลูกค้าได้มาเลือกสรรนะครับผักสวยๆ ที่มีให้ลูกค้าได้เลือกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการที่ลูกค้ามาเลือกซื้อผักทางร้านนะครับนี่ฮะ
ไม่มี เด็กแฟนสาวสาวไอเยียบอกว่าขอเงินทำธุรกิจหน่อย สาวไอเยีย
ดินกินเงินให้เจน นี่ครับบรรยากาศทางร้านเมืองตะลุงผักสดในช่วง ค่ำๆนะครับ ค่ำของวันที่ 27 นะครับ เดือนมีนานะครับโอ้โหอีกกี่วันจะถึงเมษาเลยเนี่ย27 28 29
27 28 29 30 31
31
4 วัน
อีก4วันเข้าเดือนเมษาก็อยู่ประมาณ10กว่าวันนะจะถึงสงกรานต์แล้วนะครับ ก็โอ้โหไวมากครับปีหนึ่งนะครับขึ้นสงกรานต์อีกแล้ว
โอ้ยเมษาก็ร้อนเหมือนกัน น่าจะร้อนกว่านี้อีก
ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศของที่ร้านเมืองตะลุงผักสดครับ
อีก 4 วันสิ้นเดือน สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ
อ๋อแล้วเองจะไปวันที่เท่าไหร่วันที่1
ไปวันที่2
ไปวันที่2
ทำงานถึงวันที่1
ทำงานถึงวันที่1ไปวันที่2
กลับบ้านวันที่2
กลับบ้านวันที่2ไปวันที่3
ใช่แล้วกลับบ้านวันที่2อาจจะแวะไปโรงพยาบาลจะไปคุยกับคุณฟัง
คุยเอาแล้วไปเที่ยวกี่วัน2วัน
ไปเที่ยวเที่ยวถึงวันที่5วันที่5ก็เที่ยวกลับมาเรื่อยเที่ยวเที่ยววัดฉะเชิงเทรา
อ๋อคือไปถึงคือเที่ยวกลับ คือเดินทางแบบมาเรื่อยๆใช่ไหม
เรา ใช่เดินทางไปเรื่อยเหมือนกันขากลับแล้วกลับเรื่อยๆมา
อืม ถ้าไปรีบมันก็นี่พูด
มันไม่สนุกมันเหนื่อย
ใช่มันเหนื่อยเราต้อง เที่ยวไป จากการเดินทางลงไปก็เที่ยวไปด้วยนะครับขากลับก็เที่ยวกลับนะมันก็จะ เป็นการที่ไม่เร่งรีบจนเกินไปนะครับ
เขาบอกว่าคนขับรถเหนื่อยให้เขากลับเลย
อันนี้ฮะ ใช่เพราะว่ามันยิงยาวเลยไง เราก็ต้องค่อยๆไปเรื่อย
ก็ว่าจะแวะเที่ยวไหว้หลวงพ่อโสธร
ๆหลวงพ่อโสธร วัดหลวง
วัดอยู่ฉะเชิงเทราอ่ะวัดหลวงพ่อโสธร
พ่อโสธร เอามันก็ต้องไปอีก ก็ไปจาก ระยองที่ไปอีก
เราก็ไล่จากระยองไล่ออกมาชลบุรีก็จะพาไป
ไม่หลวงพ่อโสธรก็ไปจากเชียงเซา
ใช่
ก็เตลิดระยองที่ไม่ใช่ปะ
ใช่แต่ฉะเชิงเทรามันอยู่ติดออกมาทางนี้ดิ ออกมาบ้านเราอ่ะ
ปราจีน
ไปขอไปทุก ไม่
เราก็ไม่เคยได้ไปนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ไม่มันอยู่ก่อนถึงชน
อยาก
อยู่ก่อน
จะไปอยู่นะครับอยากจะไปอยู่แต่ว่า เราไม่มี เวลาเท่าไหร่ก็คือว่า ทุกคนอ่ะไม่มีเวลาหรอกแต่ว่าเรา จะเสียสละเวลานั้นเพื่อจะ ใช้ความสุขหรือว่าไปหาความสุขใส่ตัวเองบ้างหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ แต่ก็ มีโครงการอยู่นะครับมีโครงการแต่ว่า รอดูว่าไอโครงการเราตอนนี้ก็ครึ่งปีไปแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> ครึ่งปีหรือว่า1 ปีไปแล้ว ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็ คอยติดตามนะฮะเดี๋ยวเราจะ ได้ไปนี่ก็จะถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆครับกับการ ทำงานโบ๊ท นะครับ
เนี่ยเยอะมาก บางอันบ่ายสองมันมีเยอะขนาด
ที่บนร้านของเราก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยว29
มาแล้ววะ ก็บรรยากาศด้านบนของเราก็ประมาณนี้ครับ
พริกเขียวเด็ด 3 โล
140นะ
พริกเขียวเด็ด3 โล เด็ดเสร็จแล้วแจ้งด้วยค่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปเอา
ว้าว
ไปดูอ่ะที่พี่บอย
เอาอะไรฉันเอาใส่รายการตอนเที่ยงแล้วไม่ต้องไปดู
เอาเด็ดเลยเด็ดเลย 3 โล
ฟังหนูก่อนทำไมเพิ่งไปดู
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เอาไปรอบหนึ่งแล้ว
รอบหนึ่งเอาไป5 โลแล้ว เอาเพิ่ม พี่รินขอ100ก็ไม่มี
นี่ครับพนักงาน ในการขายของเราครับ วันนี้ใส่เสื้ออะไร
ใช่พริกเกียวเราหมดเลย เอาไหนไว้มาลงของ
ไม่จะไปเอารถมาจอดนี่รถมัน โอ้ อะไรสุดพี่
เดี๋ยว
เนี่ยเขาใส่เสื้อสีเดียวกันนะครับเนี่ย ไอ้เหี้ยใส่เสื้อสีอะไร
ตัวนี้แหละ
โอ้ นัดกันเหรอ
ไม่ได้นัด
ไอโอมอ่ะ
ออกดาวไกล
<laughs>
ออกกระเดาเยอะ
ก็ไม่รู้เลย
ออกดับเจ้าเล้งเหรอ
103 บาท
393
20 บาท
อันนี้บรรยากาศบนร้านนะครับในช่วงเย็นๆนะครับผม นะครับ ลูกค้าก็จะมาเลือกสรรกันในช่วงผักมาใหม่ๆซะนะครับเป็นช่วงๆครับนะฮะบางช่วงก็เงียบไปเลยก็มีนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามานะครับ
ฮะ
ปลาร้าไข่ไก่
ปลาร้าแก จ่องมาก
<laughs>
กินมาจากไหนวะ
แรงอ่ะ
ใครไปขยับของเขาหรือเปล่า
ก้อนนี่
แน่นอน
มีอะไรไปขยับไหม
แต่ว่าหันไปไหลก็รู้
หาอะไรครับ
มีถุงครึ่งกิโล
ตรงเส้นนะครับ
ไม่ให้ของลูกค้าเลยหาที่กด433
10 บาทครับ เจ้าไหน
5 6 7 กลิ่นเหมือนปลาจ่อมเลยอ่ะ
ปลาร้าต่างหากปลาจ่อม
ประมาณนี้ครับที่ร้านนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทางที่ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับผม ในช่วงเย็นๆทางร้านเมืองตะลุงผักสดเนี่ยได้ลงผักใหม่ๆทุกวันนะครับช่วงนี้เป็นเวลาที่จะเตรียมกันลงด้านล่างแล้วนะครับ ก็เปิด 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการผักก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ